มาดูกันต่อนะ ข้อนี้นะเป็นแนวข้อสอบอีกแนวหนึ่งซึ่งเด็กๆหลายๆคนชอบถูกหลอกนะเป็นอะไรที่แบบโหเห็นโจทย์นี้ใครจะทำได้วะชอบใช้คำนี้นะเรามาดูกันหน้าตามันเป็นยังไงนะนี่นะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็มบวกขีดเส้นใต้เลยนะขีดเส้นใต้ใหญ่ๆคำว่าเป็นจำนวนเต็มบวกเลยแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันเป็นเศษส่วนไม่ได้เป็นจำนวนเต็มลบไม่ได้เป็นศูนย์ก็ยังไม่ได้เลยนะ A B C ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น ที่ทำให้นะ C คูณด้วย A บวก B เท่ากับ13แล้วก็ A ลบ B ลบ C มีค่าเป็น2นะถามว่าเฮ้ย A กำลัง2ลบ B กำลัง2ลบ C กำลัง2จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะเด็กๆถามเลยเจออย่างนี้ปุ๊บเด็กๆที่ โอเคเลยแบบว่าโอ้ยฉันแก้สมการอะไรพอเป็นนะเด็กๆจะถามก่อนเลยว่าอะไรเฮ้ย ข้อนี้มัน3ตัวแปรนะ มันมี3ตัวแปรแต่ทำไมมันมีสมการแค่2สมการเฮ้ยมันผิดหลักการดิถ้ามันมี3ตัวแปรเนี่ยนะมันจะต้องมี3สมการถึงจะแก้สมการหา A B C ได้นะเด็กๆจะคิดกันเป็นอย่างนั้นนะถ้าเด็กๆยังไม่ค่อยมีความเฉลียวในการดูโจทย์นะ ถ้าเด็กสังเกตดูดีๆนะนี่คราวนี้ครูสอนเทคนิคแล้วนะถ้าเด็กๆสังเกตดูดี1 A B C ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ2นี่สิ่งที่สำคัญถ้าเด็กรู้จักสังเกตนะถ้าเด็กมีเซนส์นะให้เด็กสังเกตดูว่า C นี้เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ A เป็นจำนวนเต็ม B เป็นจำนวนเต็ม A บวก B ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มแล้ว C กับ A บวก B มันคูณกันคูณกันแล้วได้แค่13ให้เด็กๆสังเกตดูว่าไอ้เลข13เนี่ยนะมันต้องเกิดจากจำนวนเต็มบวก2จำนวนคูณกันเมื่อมันเกิดจากจำนวนเต็มบวก2จำนวนคูณกันเนี่ย13มันมีตัวประกอบอะไรมันมีแค่1กับ13อะนะเมื่อมันมีแค่1กับ13แปลว่าอะไรมีแค่1กับ13แปลว่า C อาจจะเป็น13หรือจะเป็น1ก็ได้ A บวก B ถ้าเกิด C เป็น13 A บวก B ต้องเป็น1ถ้า C เป็น1 A บวก B ต้องเป็น13แต่โจทย์เขาบอกว่ายังไงเด็กๆโจทย์เขาบอกว่า ทุกตัว A B C ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นเมื่อเป็นจำนวนเต็มบวกปุ๊บเนี่ยนะ A บวก B เนี่ยนะมันจะเป็น1ไม่ได้ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ย A กับ B จะเป็นจำนวนเดียวกันไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้าเขียนเป็น A กับ B เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นคนละตัวกันดังนั้น A กับ B ไม่สามารถที่จะบวกกันแล้วได้1ได้ เข้าใจปะเห็นยังเห็นยังแปลว่าอะไรถ้าเด็กๆสังเกตเห็นตรงนี้ปุ๊บเด็กๆจะรู้เลยว่าข้อนี้นะ ไอ้ตัวเลข1มันคือตัว c ทันที ส่วนไอ้ตัว a บวก b ก็จะกลายเป็น 13 ทันที นี่คือเซนส์ทางคณิตศาสตร์ที่น้องต้องมีนะเซนส์ทางคณิตศาสตร์ที่น้องต้องมี เพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเรารู้ทันทีแล้วนะว่า c เราเท่ากับ 1 แล้วนะ a บวก b เท่ากับ 13 นะ แล้วเอาไปใส่ในตัวนี้ต่อเลย คราวนี้นะยกมาเลยครับนะเราบอกว่าตรงนี้คือ a ลบ b ลบ c ใช่ไหม c คืออะไร c คือ1ลบ1เท่ากับ 2 ดังนั้นจะได้เป็น a ลบ b เท่ากับอะไร เท่ากับ 3 นะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คืออะไร อีกอันนึงก็คือ a บวก b เท่ากับอะไร เท่ากับ 13 เนี่ยกลายออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหมเราแก้สมการตรงนี้ไม่ยากละ ให้อันนี้เป็นสมการที่ 1 อันนี้เป็นสมการที่ 2 คราวนี้เป็นเรื่องของสมการ 2 ตัวแปรสบายๆไม่ยากละคราวนี้เด็กๆน่าจะพอเป็นละนะ วิธีการแก้สมการ 2 ตัวแปรอย่างนี้ก็ไม่ยาก จับสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 มาบวกกันเลย เอาสมการที่ 1 บวกสมการที่ 2 จะได้อะไร จะได้เป็น 2a ลบ b บวก b หายเนาะ ก็จะได้เป็นอะไร 3บวก13 ก็เป็น 16 ดังนั้นก็จะได้ a เท่ากับเท่าไหร่ a ก็เท่ากับ 8 แล้วเราก็แทน a ในสมการที่ แทน a ในสมการที่อะไรดี แทน a ในสมการที่ 1 นะ แทน a ในสมการที่ 1 ในสมการที่ 1 เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไร ก็จะได้เป็น 8 ลบ b เท่ากับ 3 ดังนั้น b ก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 5 ว่ายหลุดจ้า หลุดจ้า หลุดจ้า เอาไปดูใหม่นะ ได้ b เท่ากับ 5 ได้ a เท่ากับ 8 แล้วก็ได้ c เท่ากับ 1 แน่จบแล้วข่าวนี้นะ เราได้มาครบแล้วนะ ทุกตัวครบแล้ว เราก็ย้อนกลับมาดูสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือ a นะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ a กำลัง 2 ลบ b กำลัง 2 ลบด้วย c ยกกำลัง 2 เท่ากับอะไรครูขั้นนิดนึงนะ a คือ 8 b คือ 5 แล้วก็ c คือ 1 นี่ ก็ได้เท่าไหร่64ลบ25 แล้วก็ลบอีก 1 เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 38 นะ เป็น 38 นะ ได้ไหมได้ไหมเห็นไหมจะสังเกตว่าข้อนี้นะมันต้องอาศัยเซนส์ทางคณิตศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะซึ่งครูอยากให้เด็กๆเนี่ยมีเอาไว้เยอะๆเลยนะเซนส์ทางคณิตศาสตร์นะเวลาเราเจอสิ่งที่โจทย์บอกมาว่าตัวแปรนี้เป็นอะไรเนี่ยรีบขีดเส้นใต้เอาไว้เลยแล้วลองค่อยๆสังเกตถ้ามันมีอะไรผิดปกติจากอย่างเงี้ยถ้าเด็กๆเห็นความผิดปกติคือมันมีตัวแปร3ตัวแต่มีสมการแค่2สมการแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าการแก้สมการธรรมดานะนั่นแหละคือสิ่งที่เด็กๆจะต้องอะไรจะต้องรู้จักสังเกตมันถ้าเด็กสังเกตเห็นโจทย์ข้อนั้นบอกได้เลยนะ โจทย์แต่ละข้อเนี่ยนะมันจะมาทดสอบความรู้ของเด็กเป็นส่วนเป็นส่วน ถ้าเด็กมีสิ่งที่เขาต้องการทดสอบเด็กนะถ้าเด็กๆมีสิ่งที่เขาต้องการทดสอบเด็กก็คืออย่างข้อนี้คือมีเซนส์ตรงนี้ เด็กๆก็จะทำข้อนี้ได้ไม่ยากเห็นไหมเวลามันหลุดจากการที่เรารู้ C เสร็จปุ๊บนะทุกอย่างง่ายแล้ว มันกลายเป็นความง่ายไปแล้วเห็นไหมถ้าเด็กเจอตรงนี้เด็กๆจะทำข้อสอบสไตล์แบบนี้ไม่ยาก แล้วสไตล์แบบเนี้ยครูบอกได้เลยนะ คนที่ ได้จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยข้อสอบไม่ยาก แต่คนที่ไม่มีส่วนทางด้านนี้นะไม่มีความไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่มีจินตนาการไม่ค่อยมีความอะไรนะเขาเรียกว่าไม่มีประสบการณ์ว่างั้นเถอะถ้าไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้จะรู้สึกว่าโอ้โหโจทย์ทำไมโคตรยากเลยว่าใครจะไปทำได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เอาแล้วทำไมมีคนทำได้เกือบเต็มเยอะแยะไปหมดเลยนะแสดงว่าอะไรมันต้องรู้จักใฝ่หาความรู้นะครูฝากเอาไว้เลยนะให้เด็กๆใฝ่หาความรู้เยอะๆแล้วเด็กๆจะทำข้อสอบยากๆได้อย่างไม่ยาก ฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันข้อถัดไป